EFM FANDOM วันนี้กับดีเจแนนรัชดาจึงวัฒนกิจนะคะ ประจำการเหมือนเดิมบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะ วันนี้จะเป็นคิวของเอ่อแบงค์พลนะ เตรียมตัวไว้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะโทรมาหน้าไมค์ก็ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม หรือใครที่ไม่สะดวก แต่ยังอยากเข้าไปส่องความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยกับ สอง แฮชแท็กคือ EFM FANDOM X แบงค์ผู้บ่าวเท้าไฟ แล้วก็ EFM FANDOM X พลคนคิ้วนั่นเองนะคะสำหรับชั่วโมงแรกจะเป็นน้องแบงค์นะ แล้วก็ชั่วโมงที่สองจะเป็นน้องพลนะคะ พูดถึงน้องแบงค์ก่อนเลยดีกว่า เขาได้ฉายาว่าเป็นแบงค์ผู้บ่าวเท้าไฟ เพราะว่าเออชอบเต้นเป็นชีวิตจิตใจนะคะ แล้วก็เดินทางเข้าสู่วงการหลายคนเนี่ย คุ้นหน้าคุ้นตาน้องแบงค์นะคะ จากการเป็นพระเอก เอ็ม วี เพลง ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ที่ยอดวิวตอนนี้เนี่ยทะลุ สองร้อย ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้องแบงค์ยังได้รับรางวัลชนะเลิศ หนึ่งในห้าของ Superboy Project ด้วย ซึ่งชื่อแฟนคลับของแบงค์เนี่ยนะคะ หรือว่าชื่อด้อมเนี่ยยังไม่ได้แบบว่าตั้งอย่างเป็นทางการ แต่ว่าแน่นอนว่า แฮชแท็กแบงค์ผู้บ่าวเท้าไฟ ก็จะถูก mention ถึงจะถูกแบบว่าติดแฮชแท็กนี้ตลอดเวลาที่มีการพูดถึงน้องนะคะ รวมไปถึงสัญลักษณ์ของด้อม นั่นคือสัญลักษณ์ใยแมงมุม เพราะว่าน้องแบงค์ชอบสไปเดอร์แมน แล้วก็เมื่อกี้นั่นแอบเข้าไปดูมานะคะ ในแฮชแท็กที่แฟนๆเขาแปะเอาไว้เนี่ยนะคะ คือน้องชอบถึงขนาดที่ว่าเวลาเต้นแบบฟรีสไตล์น้องก็จะทำท่าปล่อยใยแมงมุม <laughs> อยู่ตลอดเวลาแบบนี้ เอ่อ ส่วนนิสัยส่วนตัวเนี่ยนะคะ เห็นแฟนๆบอกว่าจริงๆเวลาอยู่ต่อหน้าแฟนคลับหรือออกงานเนี่ยจะแบบนิ่งๆเงียบๆ แต่พอไลฟ์ทีไรเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเดี่ยวไมโครโฟน พูดได้ไม่หยุดเลยนะคะ คนละเรื่องกับตัวจริงเลย เดี๋ยวเราต้องไปถามแฟนคลับที่เคยเจอตัวจริง แล้วก็เคยดูไลฟ์ว่าต่างกันแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังมีคนบอกว่าแบงค์เป็นคนที่ประหยัดมากๆนะคะ เอ่อ เวลาออกกองนี่เอาเข้ากองกลับบ้านนะ รวมไปถึง เอ่อ ติดรถทีมงานกลับบ้าน รักในความประหยัดนี้ อันนี้แฟนๆก็ฝากบอกมานะคะ ส่วนเรื่องของความกวน ความขิง คือเป็นคนที่ชอบขิงเพื่อน อะไรก็ได้ขอให้ได้ขิงไว้ก่อน จะขิงเรื่องอะไรยังไงเนี่ยนะคะ ก็ลองมาเล่าผ่านแฮชแท็กกันได้เหมือนกันนะคุณผู้ฟัง แล้วก็เมื่อกี้มีคนแปะคลิปบอกว่าแบงค์จะดูมีเสน่ห์มากขึ้นไปอีกนะคะ เวลาเขาเต้น มีเพลงหนึ่งนะคะ ที่น้องแบงค์เขาเต้นเอาไว้ด้วยนะคะ กับเพลงนี้ เดี๋ยวหลังเพลงนี้มารับสายกัน
ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเท่อยู่ ใครๆก็ทัก ถึงจะโดนเทแต่ยังเท่อยู่
แทนที่เป็นแฟนคลับของน้องแบงค์เท้าไฟกันดีกว่า คุณมุกสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณมุกนี่ติดตามน้องแบงค์มาประมาณสักกี่ปีได้แล้วคะ
ที่ติดตามจริงจังอะค่ะ เริ่มติดตามจริงจังประมาณปีที่แล้วค่ะ ช่วงช่วงซีรีส์ The Moment Since กำลังออนนะคะ
อืม ตอนนั้นอะไรที่ประทับใจในตัวน้องแบงค์แล้วก็ทำให้เราติดตามมาจนถึงทุกวันนี้คะ
ก็คือตอนนั้น เอ่อ ถ้าประทับใจจริงๆคือชอบชอบความสดใสของพี่แบงค์ค่ะ คือรอยยิ้มของเขาคือทำทำให้เรายิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบเวลาเขาพูดค่ะ สำเนียงการพูดของเขามันแบบ คือทำให้เรา ทำให้เราหัวเราะตามเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเสียงหัวเราะเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ชือบที่
ม
เอ่อ พี่แบงค์ พี่แบงค์ เอ่อ แคร์แฟนคลับอยู่ตลอดค่ะ คือเขาใส่ใจแฟนคลับทุกเรื่องเลย ถึงเขาจะดูนิ่งๆ แต่ว่าคือเรารับรู้ได้ว่าเขาแคร์พวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทำไมเราถึงรับรู้ได้คะ จากการที่เขานิ่ง ๆ เรารับ เรารับรู้ได้ยังไงว่าเขาแคร์พวกเรา
ก็คือเวลาแบบเขา ในในโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะออกมานานๆทีเขาจะออกมา คือเขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเล่นใช้ในโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารับรู้ได้
อืม เช่น
เช่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ
<chuckles>
เขา <chuckles>
ทักทายเหรอ หรือยังไงอะ คืออยาก ไม่ อันนี้คืออยากรู้ไงว่า เอ๊ะ แล้วเขาก็นิ นิ่ง ๆ แต่ว่าเรา <tsk> มันมีส่วนไหนไหมที่แบบเรารับรู้ได้ว่า เฮ้ย อันเนี้ย อันเนี้ยแหละคือเขาแคร์ คุณมุก
เอ่อ
<chuckles>
อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบว่าในในเอ่อ ทวิตเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะพิมพ์พิมพ์ขึ้นมา
ค่ะ
แบบ เขาจะทำให้เราขำ
อา
คือแบบเขา เขาไม่ได้ไม่ได้ว่าอ่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แบบว่าซีเรียสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือ อ่า งั้นสรุปให้ ก็คือ เอ่อ ไม่ได้แบบว่าเป็นห่วงเป็นใยอะไรตรง ๆ ขนาดนั้น แต่ว่าทุกครั้งที่เขาปรากฏตัว เขาก็จะทำให้แฟนคลับเนี่ยมีรอยยิ้มได้ อารมณ์ดีได้ เอนเทอร์เทนแฟนคลับ ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็เห็นใน Twitter บอกว่ามีฉายาแบงค์จิ ฉายานี้มันได้มายังไงอะคะ?
ใช่ แบงค์จิตรงนี้เป็นเป็นเอ่อ จริงๆอ่ะใน Superboy อะค่ะ จะมีแบงค์แบงค์อีกแบงค์หนึ่งและทีเนี้ยพี่แบงค์อ่ะจะเป็นแบงค์หนึ่งกับแบงค์สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม
เขาก็เลยแบบเปลี่ยนจากแบงค์หนึ่งแบงค์สองเป็นแบงค์จิอะไรอย่างเงี้ย
โอเค แล้วก็เห็นบอกว่าตอนไลฟ์เนี่ย ก็คือน้องจะ เอ่อ พูดเก่งมาก คุณมุกดูไลฟ์น้องบ่อยไหมคะ?
ใช่ค่ะ ดูทุกไลฟ์เลยค่ะ
เหรอ แนนน่ะมีโอกาสได้ดูไลฟ์ไอ้ที่เขาบอกว่า เอ่อ ตอนแรกเขาใช้สัญญาณโทรศัพท์เป็น หกจี
<chuckles>
แนนก็เลยงงว่า เฮ้ย หกจี มันเข้าไทยแล้วเหรอ มัน โลกนี้มัน เอ๊ ห้าจี มันก็ยังดู <chuckles> ดูเข้าถึงยากเลยนะ คุณมุกลองอธิบายซิว่า ไอ้ หกจี ของแบงค์จินี่มายังไง?
ก็คือด้วยความที่พี่แบงค์เขาเขาเป็นคนที่แบบชอบขิงชอบพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แฟนคลับยิ้มแล้วเออมันจะมีไลฟ์บ่อยๆที่เออแฟนคลับจะชอบพิมพ์เมนต์ขึ้นไปว่าอ่าพี่แบงค์เน็ตกระตุกนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเลยอ่าเขาก็เลยบอกว่าแบบอ่าผมแบบใช้
อืม อา
หกจี แล้วนะเพราะคุณต้องไปเปลี่ยนเป็น หกจี เหมือนผมนะจะได้ตามผมทันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คือไม่ใช่ความผิดแบงค์
ก็คือเป็นคำที่แบบ
เป็นความผิดของคนดูที่ตามแบงค์ไม่ทัน
<chuckles>
ที่ แบงค์ใช้หกจีแล้ว
ใช่
อ๋อ แล้วก็เรื่องแบบ เรื่องขิงอีกเรื่องหนึ่งนะที่แนนเห็นนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะ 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 คุณ คุณมุกนึกออกไหมว่ามีอะไรที่แบบเขาขิงอีก?
ขิงอีกก็จะมี อุ๊ย เยอะมาก เขาจะชอบแบบพูดเรื่องฟิลเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ ฟิลเตอร์ใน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 อินสตาแกรมเวลาเขาไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
เขาจะบอกว่าฟิลเตอร์เขาแบบมันดีมันปังอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบมีความเถียงกับฟิลเตอร์อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อา
แต่ว่าอย่างเขาจะใช้ฟิลเตอร์แบบ มันจะออกแบบหวานๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เขาก็จะบอกว่าเขาอะไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะ อันเนี้ยฟิลเตอร์หน้าสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่หวานเชียว
ใช่
อืม อ๋อ แนนจำได้แล้ว นึกออกแล้ว เอ่อ มีอยู่ไลฟ์หนึ่งเขาบอกว่า ตอนเนี้ยมีคนดูเขาแบบมากมายถึง สี่ร้อย กว่าล้านคน
ใช่
<chuckles> มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคุณมุก
ไม่ค่ะ
เขาเติม
ล้านคนเป็นคำสร้อยค่ะ
เขาเติม อ๋อ เป็นคำสร้อย โอเค โอ
ใช่
เค ๆ เออ ดีเหมือนกันนะคะ อา เอาล่ะ เราได้แบบทำความรู้จักกับน้องไปประมาณหนึ่งแล้ว คราวนี้คุณมุกต้องฝากผลงานน้องให้น้องแล้วแหละ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้พี่แบงก์ก็จะมีภาพยนตร์ค่ะ เรื่อง Tell the World I Love You นะคะ บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงค่ะ ถ่ายทำตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วค่ะกำลังรอฉายค่ะ
อืม
หลังโควิดดีขึ้น แล้วก็อีกเรื่องนึงจะมีซีรีส์ค่ะ Gen Y The Series Season สองค่ะ อันนี้ก็รอถ่ายทำเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็ติดตามผลงานเพิ่มเติมของพี่แบงค์ได้ทางค่าย Star Hunter Entertainment ค่ะ แล้วก็ Instagram ส่วนตัวของพี่แบงค์เลยค่ะ
อืม โอเค เห็นบอกว่าในซีรีส์ Gen Y The Series เนี่ย รับบทแสนดี
ใช่ค่ะ
แล้วคาแรกเตอร์ของแสนดีนี่แสนดีสมชื่อไหมคะ?
อันนี้ต้องรอติดตามค่ะ
<chuckles> ว่าจะเป็นแสนดีหรือจะหักมุมมาเป็นแสนร้าย
ใช่ค่ะ
โอเค อา สุดท้ายคุณมุกค่ะ มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงน้องแบงค์ผู้บ่าวเท้าไฟคนนี้ เต็มที่เลยคุณมุก
ก็อยากให้พี่แบงค์ดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่าเอ่อแฟนคลับทุกคนรอ support พี่แบงค์แล้วก็ให้กำลังใจพี่แบงค์อยู่เสมอค่ะ แล้วก็เอ่อขอบคุณที่เป็นความสดใสคอยเป็นพลังบวกให้แฟนคลับทุกคนค่ะ ขอบขอบคุณที่เอ่ออยู่อยู่เป็นเพื่อนแฟนคลับแบบนี้ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขเลย แฟนคลับทุกคนรักพี่แบงค์มากๆค่ะ แบบว่าบอกไม่ถูกอะแต่ว่าแฟนคลับทุกคนรักพี่แบงค์จริงๆค่ะ ไม่ว่าพี่แบงค์จะเจอเรื่องอะไรมาก็ตาม อยากให้พี่แบงค์หันกลับมาหาแฟนคลับว่ายังมีแฟนคลับที่รอเขาอยู่ข้างหลังนะคะ รักรักและคิดถึงมากๆค่ะ รอติดตามผลงานอยู่ตลอดนะคะ
นี่ และนี่คือคุณมุกหนึ่งในตัวแทน สี่ร้อย กว่าล้านคนที่เป็นแฟนคลับของน้องแบงค์เขา <chuckles> ที่เขาพูดถึงในไลฟ์นะคะ เออ จะบอกว่าน้องแบงค์น่าจะได้ฟังอยู่แหละนะคะ ล่าสุดเนี่ยเห็นน้องรีทวีตของ เอ่อ EFM Station ของเราด้วยนะคะ วันนี้คุณมุกขอเพลงตั้งแต่นั้น Since จากแบงค์กับคอปเตอร์เนาะ
ใช่ค่ะ
เออ มีอะไรอยากจะพูดเข้าเพลงนี้ไหม?
ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพี่แบงค์ด้วย แล้วก็พี่แบงค์ร้องเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยอยากอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้
โอเค งั้นฟังเพลงนี้พร้อมกันให้หายคิดถึงแบงค์นะ ขอบคุณคุณมุกนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ